ตำนานผีโขมด คำว่าโขมดนั้นมาจากภาษาเขมร ซึ่งแปลว่าผีทั่วไป นั่นหมายความว่าเป็นผีที่ไม่ได้มีรูปร่างหน้าตา หรือมีลักษณะพิเศษแต่อย่างใด แต่ตามความเชื่อของไทย ผีโขมดจัดอยู่ในผีประเภทเดียวกับผีกระสือและผีโพง ก็คงเป็นเพราะว่ามีลักษณะคล้ายลูกไฟดวงใหญ่ ส่องแสงเรืองรองวิบวับไปมา มักปรากฏตัวในเวลากลางคืน บริเวณลุ่มน้ำ หรือที่ที่มีน้ำขังเฉอะแฉะ ผีชนิดนี้เป็นผีที่ไม่ทำร้ายใคร มันจะคอยหลอกคนที่เดินทางผ่านไปมาเท่านั้น คนเดินป่ามักจะหลงผิดคิดว่าดวงไฟที่เห็นนั้นเป็นบริเวณที่มีคนอยู่ พอเดินเข้าไปหาก็จะพบว่าดวงไฟนั้นหายวับไป หรือไม่ก็จะปรากฏเป็นดวงไฟล้อมรอบตัวเราทั้งหน้าและหลัง โดยส่วนใหญ่มักพบเห็นตามชนบทที่ยังเป็นป่าและท้องนา ในเมืองนั้นไม่ค่อยพบเห็น นั่นก็เพราะว่ามีดวงไฟจากตึกและอาคารต่างๆส่องแสงสว่างแทบจะตลอดเวลานั่นเอง